สบายดีสบายสบายสบายดีต่อ้าสุกเจ้าอากาศทั้งแดดทั้งลมมือนีวันสิ้์มือสั่นวันดีหายไปคามาเบิ่งช่องแม่ทิพน้อยร้อยลีลากต่เขาให้โซกอยเฮงคอยหังคอยอย่างนี้มวดีมี่แฮมว่าทุกคนน้องเด้อตื่นแต่เช้าสีมาเฮดเมนู อันนั้นเป็นเมนูของคนไทยบ่หรือว่าคนเอก,ก็เห็ดได้เนะเาะเ้องสไลด์ก็เห็นอยู่ไทยเลยเขาขายนะแหมมันในขนตาเขายังั้นเราอาบน้ำได้พี่น้องเด้อไปไปติดตามน้อข่อยเลยว่มมาข่อยเสร็จยังกินตเตะเส้ามาั้ยนี่นี่กะทิร้อยเปอร์เซ็นต์ไฟก็กระข่างเหี่ยแล้วกะทิก็ะพร้อมแล้วอันนี้กับอข่อยใส่น้ำตาลแล้วก็ใส่ ยังกอบใบเตยแล้วก็ใส่เกลือน้อยนึงอี้ะเอกค่อยใบเตยค่อยปั่นเหียมห้อยเลยสุเจ้าริตข่อยปั่นเหียมห้อยแล้วค่อยว่าค่อยปันยย่น,อ,นอีกอยังเหียมห้อยค่อยจะใช้ม,มานถ่ายให้สุเจ้าเบิ่งเยี่ยมเยี่ยมสถานที่ไปเอาใบตองใบตองมาเก็บใบตองใบเตยมาปะ่ะเอาสิไปลงมือเห็ดกันเลยขั้นตอนแรกค่อยกับบุคคลเห็ดจากเถื่อดอกอันนี้หมอหมอกอะไรก็เจ้าเป็นยังติดในหนึ่งกับยามันเนาะเป็นอยังเนาะ ก่อนเอาน้ำตาลกับใบเตยลงเลยสมเจ้าขอสใส่กะทิเด้ออันนี้กะทิไทยเลยนี่เด้อเห็ดอนาตะโบลายปดายัดได้เห็ดเปลือยนอกสองคนเนี่ยกะทิเข่งกล่องสมเจ้าขอเ็ษไฟอ่อนๆขอสิคอยเคี่ยวเคี่ยวไปเคี่ยวไปจนกะทิเอาได้ที่ก็หมายกว่ากะทิกับน้ำตาลมันเข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวจนเดียวเนีิ่มนะอ่า จะข้ดออกมาค้อเสียดยังพาย,ยังข้ดบอกจออกอ้า้อเกียดยังานานกินบมโหูนวสกินเหรือบมมีแนวกินซื้อมะม่วงสองสาแสนกินรับเอาเอาสเลยซะข้อเส็ยอขนาดเขาวนี้มาม่วงกิน กะสิปลามันฝดน,น,นะจำเนาะปลาหามันฝดในเนื้อต่อตันตัน,นเฟย์มันยังละเอียดคอยจังสิมาเบิ้งวันนี้เราจะไปเบิ้งไงะนะขั้นตอนที่สองก็คือขัน้นตอนเจ๊น้ำเข่านะปะ่ะเข่าคอยก็ได้แล้วเข่าเนี้ยข้าว,าวเหนียวผิดเอาเลยเข่าเนี้ยมะม่วงก็ต้องใส่เข่าเนีย้ยเข่าเนี้ยนี่แค่เป็นเข่างามๆนี่แห่งาขาดแต่สุดยอเดเลยอันนี้เป็นเข่าเนี้ยอันนีได้เข่าเนี้ยอันนีได้ ขอนี้มเราจะเอาลงไปะเสดได้ลงกระเสดตับกะทิข้าวเหนียวมะม่วงเห็ดเห็ดประมาณกินเนี่ยนะได้สามสี่คนนะเห็ดเปื่อนน้องเลยข้าวเนี้ยวๆนี่แหละเห็นค่ะแต่ขวบหูด้วยว่าขั้นตอนกัดเสกข้าวเนี่ยเขาเห็ดนนี่บอกแต่เขาเสกเห็ดแบบนี้อืมใบเตยเดี๋ยวผมเอาปัน่นกับมือปั่นเองใบเตยไปก,กองเอง ็ดกินเองเนาะถึงเยอะเนาะอันนี้เขาจะเอาเข่าเนี้ยตีเข่าเนี้ยแถวหนึ่งซุกกันแหละมาเสกกันนำใบเตยก่อนเสร็จกินอย่างสามสี่คนนี่แหละโอ้ยปลาเข่าค่อยตกตีหาบนเลยมือมือแปลงก่อนเข่าค่อยตกดินมือหนึ่งกขาจับเกาะมือหนึ่งเขาจับเข่าเกาะให้ตกดิน เอ,เ,เ,เอาเนี้ยเอาเนีบ้างเอาเลยเด้อเอามาเส่่สนำเตยน,นี่นนะเาหน้ผองเป็นขาเอลูกกเป็นขเอกมาเส่จนเขาเอาอ,อึ่องละเขาแล้วแต่้มาเพนได้ก็ได้ก่อนที่เส่จนเขาอ,อ,อึบอก็เสเขาไปพัด ววานอันนึ่งตัสียบ่คือขาาอ่าวนาอพอเาไปเอาขวานจะกินหอมของใบเตเยเอันนี้หอมแต่ว่าหอมมันจะออกแบบดิบแต่เมนูเขงเขาสุกเขาจะเอาไปนะไปขวานัาหนึ่งให้มันออกกินหอมหอมเห็นแบบคือกดหนําซุปนะนําใบเตยมันซุปกน,นะว่ามีกินเนี่นะเรียนของนําใบเตยจะเอาไปขวานกันเด้อไม่เป็นาแต่เขาจะาไปขว,า,ปขว,า,ปขวนานกันขวานแสาอันน้หนึ่งกาเอา,สารสชาต เอากับววานนะนะกาะติกับวันานไ่หเซ็จแต่พอมามเห็นบกรีเปเลยนะไปต่อไปเตยขากับเขาสินกแานะทำไปเตยมันซึมเขา่เขากับเขาก็เซ็จเน่ยเราจะเอาไปขวบเขาเอากันแล้วแหละมาจะไปขวบไปเบ่งนํากะติเาก่อน

ด้วนยะน่ะพี่ทีเนะบีบหนางกะทิออกกระดูกไส้น,นะคใครไงมันเหนียวุจะคอยโบมีแป้งอะไรมันคอยใส่แป้งอะไรเอาแป้งโกกิแป้งทอดแป้งทอดเด้อมันจะเป็นอะไรดเ,เด้อเอาเมืองเด้อเอาเนื้อเหนียวนะนเนี้อเหนียว เตกมันได้พิเสิได้เรื่องดีเลยสุดว่าได้เรื่องอยจริงๆเนาะเป็สิงคโปร์เขาก็มีใส่หน่อยหนึ่งมันรู้สึกว่ามันยึดหยุดมันเหนียวแน่นนะ เติมได้ที่ละน้ำกะทิม พอเราเจอเคี่ยวบกแล้วมันเะสียนะพอกันกินพอลเราสิปองระบาดนี่นำกะทิค่อยพอแล้วปองก่อนเด้อกะทิค่อยลแล้วนะก็เห็นเป็นตอนใสๆตอนแปลงมาจ้กตบยางมะสุจี่ เห็นหมดอ้อใช่ี่อะไรน้องไปหันเย็นไปหปเป็น,นปเนข่าของบานนะโอ้ยไม้เข่ามา เขาให้น้ำใบเต้ยในซุปก่อนเต้ลอ่ลืมว่าเอาน้ำใบเตยไปต้มก่อนลืมเห็ดหน่อย ทำใบเตยมันหอมนะทำใบเตยเป็นซุกตเดียวเขามาอเห็ดเบ็นนี่ก็ได้แล้วโคตรเอาน้ำตาลมาใส่ในหนึ่งเมื่อไหจะหอมจะหนึ่งบาทนะจากสองบวก รสชาติรสชาตหอมหวานน้อยน้ำใบเตยเราสุกมันก็จะบ่มกินเคีวมันจะม่กินหอม เขาเขาเขามันได้ทีมันจะเป็นสีเหลืองไปสีเขีเยวอ่อนนะพี่น้องเด้อเขาต้องเอามาขวัวก่อนให้นำสีใบเตยมันแตกออกมันอะซุกนะเนืมอเลาเอาไปใส่น้ำปลาเมี่ยนแล้วบวบขวบวบเอามาขวัวานะมันจะกลิ่นคิ้วเกี่ิวใบเตยดิเพราะว่าเขาปั่นดิบดิดนั่นทาต้องเอาเขามาขวาันมันจะเจอความหอมแล้วเมซสีมันจะออกเป็นสีแบบอ่อนๆไหมนี่ก่อน ได้แ,ๆๆๆแล้วได้แล้วพ่ออะไรสักนีงน่งจนไฟสช่ไหมวันนี้เอาไปนะปลาเมียนให้มันเย็นก่อนใส่ไปตองนะตองคพืกอเพือให้มห่อเละกินสามสี่คนห้าคนพอที่โข้าวเหนียวมะม่วงอ,อันนี้วิธีขอดปลาให้มันเย็นเลยก็สิเพิอ่อปลาเมียนให้มันเย็นก่อนแล้วก็สิบา,าอาบับมาก จะสิพากันกินมาลองมาหกันเลยค่ะกับมะเขืเห็ดกันลองมาเขห็ดเคยเห็ดกระต้มฟัดใส่หนาใบเตยไข่ไข่คึ้กันนั่นแหละกระต้มฟัดทำผัดเคี่ยวสักกะทิอันนี้เขาเคี่ยวสักกะทิเลยหล่ะกันเละแล้วก็เาอยย่ากได้อีกแบบ ซิ่วแบบถักวกะทิใส่กับเขาเ่าดิกับมะม่วงดิปิดหมอเลยเนย่เป็นซีสันมนะนิลาลักษณะออกมาซีซันมันีิลาคุณเจ้า ตึ่งใส่ใบตองเมียนป้าให้มันเย็นก็จะเคลือนเนาะเขา่ขาเข่าเหมาเนาะเวลาเหาไปขวแล้วมันสะซีอ่อนนี่แหละแค่เหาไปขวมันจะคิ้วด้ค่เม็ดซีอินบดซุกเดิขอน,นี้มะม่วงคอยหมักแล้วแล้วมันจะเส็งเพิดขึ้นลำบานเนี่ยฝ้ามันเย็นนะมันจะขอดซีมาตากบวงของกระสิปผ้ามันจะจะหน่อยเอาตัวใหม่ผัดเปลือกเก๊เกา มมงวงก็ก็ลังไล่อยู่เดี๋ยวขอซืองลดก่อนขอซื้อปอกัสองหมากมีสองคนก็มีเด้มาม่วงจะลองปอกมาม่วงดูม่วงซื้อขอม่วงไลยอยู่ มัวนากามีมะม่วงอะไรมองนำดอกไม้กามีมวงกระต้นก็มีมัม่วงอะไรเป็นยงก็พิ้งจนนกเป่าเอิญนลอมังม่วงมังม่วง

จะคล้องหามันอืฮออื้ออเ้อได้ต่อหยหน่อยนึง สีพอดีปลอ่ปลอสมเจ้าเออปลเลพอดีกินปลาปลาเม่นี่บาดจะเห็ดกินจะไม่เห็ดเป็นแบบทรงลูกเตานะ่าเนาะแกินกไปน้อวแกนมันจะหิมเด้อ อ oh, ๋อเฮามาเฮ็ดอานาข้าวเหนียวหมองๆหมดแล้วเด้เฮาสิกินเฮาก็ได้1มัอื้อชิมบ่ชิมก่อนเนาะไปอาบน้ําก่อนเบิ่งิมตัวิมหน่อยนึงเนาะิมหน่อยนึง เอาเขาเขาหน่มาใส่ก่อนเอิญเอิญโมเมนต์เอิญซิมแล้วกินเลยซะอ่าเขาเลยสิเหมาเด้อเขาแล้วมันทอดมะม่วงมะม่วงตัวที่ห้าวนะปานไม่เหม็นแล้ โปรกับโปรเซ่ด้วงหวัวเอาไปนี่แล้วมันจะเนียนน้ำปรึบๆนะนี่คือการชิมอ่อาขั้นตอนชิมไปแล้วขั้นตอนชิมนะจ๊ะนะจ๊ะดูไว้ดูไว้ใส่กะทิจำกันเลยกินกับกะทิ เนม่ไม่ถ่า,า,ถาเยเงินกันนี่หน้าตาก็สิออกเป็นแบบนี้นะพี่น้องเอ้ยครั้งแรกทจะคอยเฮ็ดกินก็ก็สชิชา่าเองเลยจำๆใส่ข้าวไปได้ะมะม่วงมันมีความหวานอยู่แล้วต้องใส่ข้าวเฮ็ดจำๆ,ำๆมา,าบานฮามาลองกินกันเลยนี่พอใส่ใบตองมาหนีเข้าวเนี้ยมะม่วงข่อย จเจา้าานบักใหญ่อยากจะกินเห็ดเผื่อน้องนี่เห็ดเผื่อลูกในเผื่อพัวนี่เห็ดเผื่อสมเจ้าเนี่ยมาเด้อมากินทำกันชมเจา้าอืมกอซิ้อก่อนเด้อสบายดีสบายดีเอเธอร์หน,นึ่งเด้อพี่น้องเด้ออืมอื ครั้งแรกมูนเนี่ยแบบสมทางข้งมัน

โตเลกยังอยู่ในตู้พ่อลองมองตรงนี้ทำโปรยักเมืองมองว้าวานได้ะสิบเอาวันมาองมองพิมพ์สนุกมองมองนำดอกไม้กับมีไอ้ยังโตเละก็เลยแบบเอามองนี่เขา เขาก็าวัทถุนี่เขาาก้นขนาดเลยมามองในเตยเละๆซิมวะอิ่มแล้วเขาเรียกกินละอลองเผ็ดมัเลยสิเจ้า Tháng tay cả cuối ba tukoto hết pin nghe nghe nãy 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 áp nãy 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 chốt ฝากกดไลค์ like, กดคอมเมนต์นะช่องเมทิมน้อยลอยลิลล่าในเดิมขอบใจลิลล่าเด้อโปรดติดเข้ามาติดตามใหม่แล้วก็เกา่าเมทิมน้อยลอยลิลาสี่นะกลับไปติดตามมดทุกคนถ้าถ้าเบิ่งแล้วโปรดได้มีตัวตนนะนะแบบนี้ผูรติดตามในขอกระซิเขาไป,ไปติดตามคืนฝากติดตามช่องแม่ทิมน้อยลอยลิลาในเด้อ ขอบอใจได้หลายที่เขามากดนไลน์กดคอมเมนต์หายมือเนียวันสินมือสันวันดีมือโซ่ม,มือหแหงเด้พี่น้องเด้ออยู่ดีแหงแล้วพวกก็มาคิดหน้าสำหรับลิปนี่ลราไปก่อนด bye ดเด้อบ๊ายบายกินเดี๋ยวเราก็จะไปหาอัน้ำแล้วกันเนี่ย